ไหนใครชื่นชอบชาพีชบ้างครับ ถ้าโดนสูตรในคลิปนี้เข้าไปแล้วเนี่ยลูกค้าต้องติดใจแน่นอน และสูตรในคลิปนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ ไปจนถึง 20 ออนซ์เลยนะครับ และวัตถุดิบหลักที่เพื่อนๆต้องมีนะครับ นั่นก็คือใบชาพีชของบลูมอคค่าถุงสีส้มอันนี้นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะเลือกใช้เป็นไซรัปพีชของลองบีนะครับ พร้อมแล้วเรามาดูสูตรกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำแก้ว 12 ออนซ์กันก่อนครับ โดยสูตรนี้นะครับผมจะใช้เป็นถุงกรองจิ๋วอันนี้เลย เราจะทำเป็นแก้วต่อแก้วนะครับ ตามด้วยใบชาพีชของบลูมอคค่านะครับ ปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะพอดีนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตักพูนนะ จากนั้นนะครับเราจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 150 ml นะครับ หลังจากที่เราเทน้ำร้อนลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ น้ำชาของเราเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะครับ ผมจะชักถุงกรองขึ้นลงแบบนี้นะครับ เพื่อให้น้ำร้อนเนี่ยได้สัมผัสใบชาอย่างทั่วถึงนะครับ หลังจากนั้นผมจะพักทิ้งไว้ 2-3 นาทีนะครับ แล้วเราค่อยมากรองน้ำชาออกกัน หลังจากที่ครบ 3 นาทีแล้วนะครับ เรามากรองน้ำชาออกกันเลยครับ โดยให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ที่คีบแบบผมนี้นะครับ ในการรีดน้ำชาออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับ แก้วนี้เนี่ยก็จะได้น้ำชาประมาณ 100 ml นะครับ เรามาเพิ่มความเข้มข้นของพีชนะครับ ด้วยไซรัปพีชของลองบีชกันนะครับ โดยปริมาณที่ผมจะใช้นะครับ จะอยู่ที่ 30 ml นะครับ เป็นความหวานที่กำลังพอดีมากเลยนะครับสำหรับสูตร 12 ออนซ์อันนี้นะครับ ส่วนผสมต่อไปนะครับ จะเป็นน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมตัวนี้เนี่ยผมจะเอามาตัดรสเปรี้ยวของพีชนิดหน่อยนะครับ ผมจะใส่ไปแค่ 10 ml เท่านั้นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ อาจจะไม่ต้องการความหวานนะ ก็ไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมตัวนี้เหมือนผมก็ได้นะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รสพีชแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับ แค่นี้เนี่ยก็เป็นอันเสร็จสำหรับสูตร 12 ออนซ์แล้วครับ เรามาทำสูตร 16 ออนซ์กันเลย โดยสูตร 16 ออนซ์นะครับ จะใช้ใบชาต่างจากสูตร 12 ออนซ์นะครับ ผมจะใช้ใบชาอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ตามด้วยน้ำร้อนนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ปริมาณ 175 ml นะครับ พอน้ำร้อนสัมผัสกับใบชาแล้วเนี่ย ผมจะชักขึ้นลงแบบนี้นะครับ เพื่อให้น้ำร้อนเนี่ยได้สัมผัสใบชาอย่างทั่วถึงนะครับ และทำการพักทิ้งไว้เหมือนเดิมครับ 2-3 นาทีเพื่อรสชาติของน้ำชาที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ พอครบแล้วนะครับผมก็จะใช้ที่คีบนะครับในการรีดน้ำชาออกให้ได้มากที่สุดนะครับเฉลี่ยแล้วนะครับก็จะได้น้ำชาประมาณ 150 ml ครับ จากนั้นนะครับเรามาเพิ่มความเข้มข้นของพีชเหมือนเดิมนะครับโดยสูตร 16 ออนนี้นะครับผมจะใช้ไซรัปพีชเนี่ยอยู่ที่ 40 ml เลยนะครับตามด้วยน้ำเชื่อมอีก 10 ml เหมือนเดิมนะครับใครเนี่ยไม่ชอบดื่มหวานนะครับก็สามารถตัดน้ำเชื่อมออกไปได้เลยนะครับ เทใส่แก้ว 16 ออนพักทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเรามาทำสูตรต่อไปกันเลยนั่นก็คือสูตร 20 ออนนะครับ โดยสูตรนี้นะครับผมจะใช้ใบชาเพิ่มมาเป็น 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปในถุงกรองได้เลย และตามด้วยน้ำร้อนนะครับโดยสูตรนี้เนี่ยผมจะเพิ่มน้ำร้อนขึ้นนะครับผมจะใช้อยู่ที่ปริมาณ 200 ml นะครับ ชักถุงกรองขึ้น 4-5 รอบนะครับเพื่อให้น้ำร้อนเนี่ยได้สัมผัสใบชาอย่างทั่วถึงนะครับ และหลังจากนั้นนะครับทำการพักอีก 2-3 นาทีนะครับเพื่อความเข้มข้นของน้ำชานะครับ น้ำชาที่ได้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 175 ml นะครับ แล้วเรามาตามด้วยไซรัปพีชนะครับโดยสูตร 20 ออนนะครับผมจะใช้ไซรัปพีชอยู่ที่ 45 ml นะครับและตามด้วยน้ำเชื่อมอีก 10 ml นะครับ คนให้เข้ากันนะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเปิดร้านใหม่นะครับแนะนำว่าให้ลองใช้ไซรัปพีชของลองบีชนะครับเพราะราคาไม่แรงนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับหลังจากที่ได้ชิมแล้วนะครับรู้สึกว่าไม่หวานเกินไปเลยนะครับแล้วก็ไม่เปรี้ยวเกินไปด้วยนะครับได้กลิ่นของพีชเนี่ยชัดเจนเลยแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้รสชาติที่เปรี้ยวจี๊ดนะครับเพื่อนๆก็สามารถตัดน้ำเชื่อมออกไปได้นะครับก็ลองเอาสูตรนี้นะครับไปปรับใช้กับที่ร้านได้นะขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องbluemochaด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ